คำเตือน เนื้อหาในวีดีโอเป็นสูตรคำนวณจากสถิติย้อนหลัง เพื่อหาตัวเลขความน่าจะเป็นในอนาคต ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับพี่น้องเนาะ อันนี้ก็มาถึงคลิปสูตรดับล่างทุกหลัก รอบที่ผ่านมา ผมให้ของวันที่1ธันวา ให้เลข3ดับล่างทุกหลักก็ถูกนะครับ เพราะว่าเขาออกมา 82 นะครับ 82 ถือว่าถูกเนาะ เราก็มาชมของวันที่ 16 ธันวานะครับพี่น้อง 16 ธันวา สูตรตัวนี้ก็ง่ายๆนะครับ สูตรง่ายๆเอง ก็นำรางวัลที่1มา แล้วก็มาบวกค่าคงที่5ได้เลขไหนก็คือเลขนั้นเป็นตัวดับนะครับ คลิปเลขดับเนาะ ก็นำรางวัลที่1หลักร้อยมาบวกหลักหน่วย แล้วก็มาบวกค่าคงที่5นะครับพี่น้องนะ ได้ตัวไหนก็ตัวนั้นเห็นไหม ก็นำหลักร้อยมา2มาบวก8หลักหน่วย แล้วก็มาบวกค่าคงที่5ทั้งหมดก็ได้15 2 2บวก8ก็ได้10 10บวก5ก็ได้15นะครับ ก็เลขดับประจำวันที่16ธันวา ก็ดับ5นะครับทุกหลัก ผมย้ำนะครับว่าทุกครั้งทุกคลิปเลขดับเนี่ยไม่ให้ตัดทิ้งนะพี่น้องนะ ให้เอาไปลดต้นทุนนะครับ เลขดับอ่ะ ถ้าเขาดับ 100% ก็โอเคไป แต่เราก็อย่าไว้ใจเลขดับ เพราะว่าเราเอาไปให้ลดต้นทุนนะครับ เลขดับเนี่ยผมก็ย้ำทุกคลิป ผมไม่อยากให้ตัดทิ้งนะครับ ก็จะมีประมาณนี้แล้วเราก็จะไปชมของดับหลัก10ล่าง ดับหลัก10ล่างเห็นไหมครับ รอบที่ผ่านมา ผมให้เลข7ไปเข้าออก82อันนี้ก็ถือว่าถูกนะครับ ผมให้เลข7ไป เพราะว่าเข้ามา82แล้วเราก็มาคำนวณกันงวดที่จะถึงนี้ งวดของวันที่16ธันวาของสูตรดับล่างหลัก10สูตรนี้ก็ง่ายๆนะพี่น้องนะ สูตรเลขดับ ก็นำ2ตัวล่างมาก็มาบวกค่าคงที่2นำหลัก10ของ2ตัวล่างมาบวกค่าคงที่2ได้เลขไหนก็เลขนั้นเป็นเลขดับนะครับ ก็อย่างที่งวดนี้วันที่1ธันวาเขาออกมา82ก็เอา8มาบวกค่าคงที่2ก็ได้10ก็เอาแค่เลข0มานะครับเอาแค่หลักหน่วยมา ก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเลขดับอ่ะผมไม่อยากให้ตัดทิ้งเลย ผมอยากเอาไปให้ลดต้นทุนนะครับผมย้ำทุกคลิป ทุกหน่วย ทุกหลัก10หน่วยอย่างเงี้ย จะประมาณนี้แล้วเราก็ไปชมของ สูตรดับล่างหลักหน่วยกันนะครับ เห็นไหม สูตรดับล่างหลักหน่วยงวดที่ผ่านมา ผมให้ไปเลข4เลข4เข้าออกมา82อันนี้ก็เข้านะพี่น้องนะไม่หลุดก็ดับ 100% จริงๆแล้วเราก็มาชมคลิป ของสูตรดับล่างหลักหน่วย หลักหน่วยรอบนี้ ก็สูตรดับล่างหลักหน่วยนี้ก็ไม่ยากนะครับพี่น้องก็นำเลขหน้า3ตัวที่1 3ตัวหน้าที่1อะไรครับ3ตัวหน้าที่1มาบวกกันก็เอาหลักร้อยบวกหลัก10 2ครั้ง ได้เลขไหนก็เลขนั้นนะพี่น้องนะ ได้เลขดับคือว่าเอาหลักร้อยบวกหลัก10 2ครั้งนะครับผมทำให้ดูเนี่ย ก็เอา7บวก4บวก4กัน2ครั้งนะครับ7บวก4ก็ได้11 11บวก4ก็ได้15ก็เอาแค่เลข5นะครับหลักหน่วยนะครับ เห็นไหม รอบนี้ดับหลักหน่วยเลข5ก็เลข5นี้ผมไม่อยากให้ดับ 100% นะครับเพราะว่าทุกครั้งอ่ะถ้าดับเลข5รอบไหนบางเขามักจะหลุด อันนี้ก็ไม่อยากให้ตัดทิ้งแต่สถิติสูตรดับล่างหลักหน่วยนี้เพิ่งหลุดงวดเดียวนะครับ2ปีกว่า ตอนนี้ก็เข้ามา3งวดติดแล้ว ก็อยากให้ดูกันด้วยนะครับพี่น้องนะ ผมก็ย้ำเสมอว่าเลขดับมันไม่ดับ 100% เป็นเลขที่ให้ไปลดต้นทุนนะครับผมย้ำอยู่เสมอ อันนี้ก็ดูกันด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับก็ขอขอบคุณ FC ใหม่ FC เก่าที่มาเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็ขอให้รวยๆกันทุกท่านนะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่บุญวาสนาแต่ละคนนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับก็สวัสดีครับ